ไปดูบรรยากาศที่ห้างกันหน่อยคุณผู้ชมครับวันนี้วันแรกนะฮะพื้นที่สีแดงเข้ม
ครับ
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
จังหวัดร้านอาหารในห้างกลับมาเปิดขายได้ตามปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยฮะ
โอ้โฮเงียบเนาะ
คือช่วงแรกที่คุณโก๊ตลงพื้นที่ไปบอกโอ้ยเงียบเหงามากค่ะพี่
เออ
สักพักพอพนักงานมาเปิดร้าน
ค่ะ
บรรดาไรเดอร์ก็เริ่มจะเข้ามานะฮะคุณผู้ชมจุดนี้ก็คือศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
ค่ะ
โซนชั้น จี ก็จะมีร้านอาหารตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก วันนี้เนี่ยมาเปิดประมาณ เจ็ดสิบสอง ร้านค้าจากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้า เรามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้จัดการร้านขนมครับสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวจุดนี้คุณสุวิภาบอกว่าดีใจมากค่ะคือปิดมานานอ่ะ
อืม ค่ะ
พอได้กลับมาทำงานดีใจมากๆเพราะการได้กลับมาทำงานเท่ากับว่าเขาจะมีรายได้
ครับ
แต่การกลับมาครั้งนี้จากเดิมมีพนักงานห้าคนเขาบอกต้องแบ่งครึ่งๆนะฮะมาสามคน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สลับกันไปสลับกันมาแต่ก็ยังดีกว่านอนอยู่ที่ห้องเพราะว่ามันจะไม่มีรายได้ ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาครับมียอดสั่งซื้อเข้ามาแล้วสี่ออเดอร์นะฮะ
ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งสี่ออเดอร์ก็จะมีบรรดาพี่ๆไรเดอร์เนี่ยแหละมารับเอาขนมไปส่งให้กับลูกค้า
ค่ะ
แต่ส่วนตัวเขาฝากนะฮะเขาบอกอยากจะให้ลูกค้าสามารถมาซื้อได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
มันก็จะสะดวกมากกว่าเพราะบางคนเขามาซุปเปอร์เสร็จ
เออ
ก็อยากจะแวะมาซื้อขนมเอง
อืม
ใช่
ถูกไหมฮะ
มัน จริง ๆ ขั้นตอนมันก็คล้าย ๆ กันเนาะ ทำไมต้องยุ่งยาก บางคนเขาสะท้อนอย่างงั้นเออ
ใช่เขาว่าแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้ทำงานค่ะ เพราะว่าอยู่แต่ห้องแล้วเครียดคิดมาก <laughs> ก็ก็คิดว่าต้องต่ออีกแน่เลย เพราะว่าล็อกดาวน์แล้วยอดยอดผู้ติดเชื้อก็ยังไม่ลด ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ตกใจ ก็ดีดีกว่าเราไม่ได้ทำงานเลย แต่ก็อยากให้แบบว่าให้ลูกค้าเข้ามาซื้อกลับบ้านได้ เพราะว่า เดลิเวอรี่ มันก็ได้ไม่คุ้มที่จะทางบริษัทเสียค่าน้ำค่าไฟค่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราฉีดวัคซีนแล้ว ครบสองเข็มหรือว่าสามเข็มแล้วก็อาจ อาจจะ อาจจะออกออกมากล้าออกมามากขึ้น
คราวนี้ในฝั่งของไรเดอร์นะฮะคุณผู้ชมครับบอกว่าช่วงที่ร้านอาหารปิดเนี่ยก็เดือดร้อนเหมือนกันนะฮะคือจากเดิมประจำจุดรับส่งอาหารเฉพาะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวออเดอร์ประมาณสักวันละ
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ออเดอร์ก็
ครับ
ค่ะ
ต้องขับรถตระเวนไปไปเอางานจากรอบนอกอ่ะ
อืม
บางทีต้องไปแย่งงานเพื่อนด้วยนะฮะเขาก็รู้สึกไม่ดีนะแล้วก็บอกอีกว่าอยากให้ผู้บริโภคสามารถจะซื้ออาหารเองที่หน้าร้านได้และไม่ต้องกลัวนะว่าจะกระทบต่อรายได้ของพวกไรเดอร์พี่เขาเนี่ยเพราะมองว่าลูกค้าที่จะมาเดินซื้อของในห้างเป็นคนละกลุ่มกับลูกค้าที่เขามักจะสั่งอาหารผ่านไรเดอร์อยู่แล้วลองฟังดูครับ
อืม
ก็ตกเยอะมากครับ งานในห้าง มีหลายร้านแก๊ปผมวิ่งในห้างเนี่ย วันหนึ่งก็ยี่สิบกว่าออเดอร์ คนประมาณร้อยกว่าคน แต่พอห้างปิด ก็คือไรเดอร์ในห้างร้อยกว่าคนต้องไปแย่งงานข้างนอกกัน ก็ดีใจครับ เพราะว่า น่าจะได้ดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคนก็น่าจะอยากสั่งมากขึ้น
กระแสเรื่องของการจำหน่ายละจำหน่ายอาหารผ่าน เดลิเวอรี่เท่านั้นลูกค้ามาก็ซื้อไม่ได้ตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
อันนี้ผมว่ามัน ผมไม่เห็นด้วยที่ว่าเขาทำนี่นะถ้าเปิดแบบนี้ก็เหมือนคือเหมือนไม่เปิดนะครับ อย่างคนเรามาเดินซื้อของก็จะเลือกของไปในตัวแต่เนี้ยมาดูแต่ต้องสั่งผ่านแอปบางคนก็ไม่ได้เล่นเน็ตไม่มีเน็ตสำหรับคนที่ว่าสูงอายุอะไรพวกเนี้ย
อ่าแสดงว่าพี่ไรเดอร์ท่านนี้คือค่อนข้างจะใจกว้างมากนะฮะคือเขาก็มองในมุมของคนที่ไม่สามารถจะสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
จุดนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคือทางห้างเขาจะ กันให้พี่ๆไรเดอร์เนี่ยนั่งรออาหารอยู่ด้านนอกของห้างเลยนะครับบริเวณลานจอดรถชั้น
ค่ะ
จี พอถึงคิวถึงออเดอร์ที่ตัวเองสั่งพนักงานตามร้านอาหารที่อยู่ด้านในห้างเขาก็จะเดินเอาอาหารมาส่งให้กับพี่ไรเดอร์เพราะฉะนั้นพี่ๆไรเดอร์จะไม่ได้เข้าไปด้านในห้าง
ค่ะ
ครับ
ก็ลดความเสี่ยงไม่อยากจะให้เข้าไปด้านในแล้วก็เจอคนพลุกพล่านเยอะแยะ
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีมากเลยนะฮะคุณผู้ชมก็วันแรกอาจจะยังไม่คึกคักวัน
ค่ะ
ครับ
ต่อมาผมว่าน่าจะคึกคักแล้วอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่านี้ด้วย
ใช่ ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีการทบทวนก็ได้ ไอ้ขั้นตอนตรงเนี้ย
ครับ
อย่างน้อยประชาชนอาจจะไปซื้อเองได้นะ
ใช่
แต่ว่าเข้มข้นเรื่องมาตรการป้องกันโควิดกันหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ